Action.
เมื่อประชาธิปไตยไม่ใช่เป็นเรื่องของการเลือกตั้งอย่างเดียว แน่นอนว่าการเลือกตั้งเป็นกระบวนการที่ขาดไม่ได้ในระบอบประชาธิปไตย เพราะไม่มีประชาธิปไตยที่ไม่มีการเลือกตั้ง การเลือกตั้งเป็นเพียงแค่อย่างเดียวไม่ใช่หลักประกันของการเป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ตะโกนเปล่าๆว่าการมีการเลือกตั้งเท่ากับการมี ประชาธิปไตยมีเจตนาบิดเบือน หลักการประชาธิปไตยหรือไม่ก็เพราะตัวเองได้ประโยชน์ นี่ไม่ใช่ข้อถกเถียงที่เพิ่งเกิดขึ้นในยุคนี้หรือกำลังเกิดขึ้นในเฉพาะประเทศไทย มันเป็นปรากฏการณ์ที่มีให้เห็นมาอย่างต่อเนื่องการเลือกตั้งทำให้รัฐบาลที่อ้างว่ามีเสียงของประชาชนสนับสนุนหลัง แต่ในการบริหารประเทศกลับทำตัว ไม่ต่างกับรัฐบาลเผด็จการ ไม่สนใจเสียงประชาชนและ เสียงคัดค้าน ปฏิเสธการตรวจสอบไม่ใส่ใจเรื่อง ธรรมาภิบาล สุดท้ายก็หมด ความชอบธรรมทางการเมืองจนประชาชนต้องลุกขึ้นมาขับไล่ อียิปต์และยูเครนเป็นสองประเทศล่าสุดที่เผชิญหน้ากับ ปรากฏการณ์แบบนี้ ในสถานที่รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งปฏิเสธหลักการประชาธิปไตยทุกอย่างยกเว้นช่องทางที่จะได้มาซึ่งอำนาจทำให้เกิดคำถามจริงๆแล้ว การเลือกตั้งเป็นคำตอบสำหรับประชาธิปไตยแค่ไหน ถ้ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งทรยศ ความไว้วางใจจากความคาดหวังที่ประชาชนมอบให้รัฐบาลนั้นยังมีความชอบธรรมที่จะอ้างความเป็นตัวแทนประชาธิปไตย ทำในสิ่งที่ฝืนความรู้สึกของประชาชนต่อไปได้อีกหรือไม่ มีรัฐบาลเยอะแยะที่อ้างว่า ชอบธรรม ในการบริหาร ประเทศจากการเลือกตั้งแต่ ความที่เป็นประชาธิปไตยกลับหยุดอยู่แค่นั้น หลังจากประชาชนเดินออกจากคูหาเลือกตั้ง อำนาจทุกอย่างก็จะไปอยู่บนมือของนักการเมือง มีแต่การใช้อำนาจแต่ไม่มีการเคารพกฎกติกา ไม่มีการปฏิรูป เพื่อสร้างการ มีส่วนร่วมของประชาชน ทำให้เกิดการประท้วง ถ่วงดุลอำนาจ สุดท้ายประชาชนก็จะได้แต่ประชาธิปไตยเฉพาะเพียงรูปแบบ ถ้าประชาธิปไตยไม่ใช่เป็นเรื่องของการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียว การออกไปหย่อนบัตรเลือกตั้งก็คงไม่ใช่เป็นสิ่งเดียวที่ตัดสินใจว่าใครมีจิต วิญญาณความเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ บายบี